วันนี้มีส่งไหนบ้าง เริ่มสองตัวแรกนี้
สองตัวแรก
เป็นตัวเมียนะครับ
อันนี้ส่งมุกดาหารค่ะ สองตัวแรก
คือแกจะสั่งเอา
ปากตา
ปากตาจัดกับ หูอย่างเดียว ส่วน5ตัวนี้จะมีสายม่วงหู อันนี้ มันเหลือเลยแถมให้เอาไปเล่น ม่วงหูอย่างเดียว แถมตัวแล้วคราวนี้แกสั่งตัวเมีย
หูสองตัวแล้วก็ข้างตัว
หู2 ตัว ข้างตัวอีก2ตัว อันนี้ไป
นครปฐม
นครปฐม ส่วนในแถวนี้
แถวนี้ห้าตัว
เป็นตัวเมียนี่3ตัวเหรอ
ตัวเมียสี่ตัว
ตัวเมีย4ตัว แต่ว่าเป็นชุดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ชุดนี้ คือสายแม่จะเป็นพวกท้องอย่างเดียวกับข้างตัว ส่วนตัวผู้นี้นี่
ท้อง
พี่แกสั่ง ท้องอย่างเดียว พวกนี้จะกัดท้องอย่างเดียวครับ
เอาไปทำสาย
เอาไปทำสายเพราะว่าชุด
เอารอยใหญ่
ที่ขายได้มันหมดแล้ว เหลือแต่พวกลอยโอเวอร์
รอยใหญ่
ลอยใหญ่
เอาไปทำพ่อ
ครับ
อันนี้ไปสตูล
สตูล